ข้อเสนอพิเศษครบรอบ หนึ่ง ปีของเรา ราคาปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท ตอนนี้เหลือเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น นี่คือมีดโกนหนวดแบบพกพาที่ดีที่สุดที่คุณจะหาซื้อได้เหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย แม้แต่ผู้ที่มีปัญหาตุ่มขนคุดก็สามารถใช้งานได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการแพ้ มีขนาดเท่ากับ AirPods ของฉัน ดังนั้นจึงสามารถใส่ในกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋าถือได้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินทาง หรือเมื่อออกไปข้างนอกใช้งานได้นานถึง หกสิบ วันต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง มีระดับการกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด และหัวเป็นแม่เหล็กทำให้ง่ายต่อการถอดและทำความสะอาดและยังมาพร้อมกับกล่องเดินทางอีกด้วย คลิกที่ลิงก์วิดีโอเพื่อเยี่ยมชมร้านค้าของเราและรับส่วนลดของคุณ คุณผู้หญิงอย่าพลาดโอกาสนี้มอบเป็นของขวัญที่สมบูรณ์แบบให้สามีหรือพ่อของคุณคุณผู้ชายคว้าโอกาสนี้ในการให้รางวัลตัวเองนะครับ
ข้อเสนอพิเศษครบรอบ หนึ่ง ปีของเรา ราคาปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท ตอนนี้เหลือเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น นี่คือมีดโกนหนวดแบบพกพาที่ดีที่สุด ที่คุณจะหาซื้อได้เหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย แม้แต่ผู้ที่มีปัญหาตุ่มขนคุดก็สามารถใช้งานได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการแพ้ มีขนาดเท่ากับ AirPods ของฉัน ดังนั้นจึงสามารถใส่ในกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋าถือได้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางหรือเมื่อออกไปข้างนอกใช้งานได้นานถึง หกสิบ วันต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง มีระดับการกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด และหัวเป็นแม่เหล็ก ทำให้ง่ายต่อการถอดและทำความสะอาด และยังมาพร้อมกับกล่องเดินทางอีกด้วย คลิกที่ลิงก์วิดีโอเพื่อเยี่ยมชมร้านค้าของเรา และรับส่วนลดของคุณ คุณผู้หญิงอย่าพลาดโอกาสนี้มอบเป็นของขวัญที่สมบูรณ์แบบ ให้สามีหรือพ่อของคุณคุณผู้ชายคว้าโอกาสนี้ในการให้รางวัลตัวเองนะครับ